ความเดิมจากตอนที่แล้ว เชี่ยเมื่อกี้หันไปมองหน้า Enderman โอ้โห
มึงก็อย่าย่อท้อ
my god Enderman
เอาว่ะหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
Enderman
หนึ่งแต้ม
นะ
Enderman นี่ห้ามมองหน้าเลยเหรอวะ
โอ้โหมันยังตามมาอยู่
เออต้องใส่หมวกฟักทองสู้มันได้
มันไม่ชอบให้มองเหรอทำไมอ่ะ มัน
โอ้
อาย
เขินเหรอ
โหกูได้ยินเสียงปุ้งๆอยู่ข้างหลังด้วย
เขิน
คนที่อาย
โอ้โหมันยังตามอยู่
เดี๋ยวไอ้ดิวมันไปไหนแล้ววะไอ้ดิว
เพื่อนๆอุ้ยอุ้ยโดนตีแล้วอุ้ยโดนตีแล้วโอ้ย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 อย่า
ที่บ้านให้อภัยแล้วไอ้สัตว์มึงลงไปไหนมึงไปแกนโลกเหรอ
โอ้โอ้โอ้อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
จีเหมือนจะโดนเย็ดอ่ะพูดไม่ถูก
มึงกูจะตายแล้ว
Like run them, run them. Run them like run them, run them. Run them like run them, run them.
เช้านี้คือเช้าที่หก
มึงใครมีอาหารรีบเอามาแดกเร็วเดี๋ยวเลือดไม่เต็ม battle royale ไม่ได้เสียเปรียบได้แล้วเหรอ
เช้าแล้วครับ
ดิวมีอาหารป่ะไอสัตว์
มีนี่มาเอาเลย
กลัวให้กูขึ้นไปอีกแล้วมึงใจคอมึงเนาะ
อ่ะเอาไปเผาเองแล้วกันอ่ะ
แป๊บนึงกูปลูกดอกไม้ก่อน
ใส่ไว้ในตู้ให้แล้วกัน
โคตรสวยงาม คือดูเป็นมุมทำงานดูแบบ ดูดีอ่ะ
เฮ้ยเตียงหายไปไหนเตียงหนึ่งวะ อยู่ในตัวใครปะเนี่ย กามไอเดียวเอาเตียงไปเฮ้ยให้จอนดีกว่าจอนแม่งทำงานขยันขันแข็งมาก
จอนแม่งไม่คุยกับใครเลยอ่ะทั้งนั้นอ่ะ
จอนนะรางวัล
โอ้ย
อ้าว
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 ตื้น
ปี แล้วฟิน
ตีแล้วเหรอ
มีตอนไหนบ้างที่ฟินไม่ตาย
เฮ้ยใช้ได้ว่ะฟิน นี่แม่งตายทุกคลิปจริงๆว่ะ
มันเล่นเหมือนเล่นมันเล่นเป็นนะเว้ยแต่มันไม่ระวังตัว
ไม่พี่เมื่อกี้ผมต่อยสลามอยู่แล้วทีนี้ creeper มาข้างหลังไม่ได้ดู
ตีตื้นแล้วตีตื้น
สุดยอดเลยว่ะน้องรัก
บ้านอยู่ไหนพี่เท่า
อ้าว
เฮ้ยดิวยอมเหรอวะดิวยอมเหรอถามจริง
ไหร่นะ
ยอมยอมให้ไปเถอะ
ทำไมมึงยอมง่ายวะกูไม่ชอบเลยคนอย่างเงี้ยคนไม่สู้อ่ะ
เออ เป็นกูต้องแบบน้ำแล้วขึ้นน้ำแล้วจริง
มึงต้องสู้ดิวะดิวมึงสู้หน่อย ทำเพื่อกูได้ปะ
ใจหน่อย
ทำ นี่ไง
มึงทำเพื่อกูอ่ะมึงคิดว่าแบบทำเพื่อพี่มึงอ่ะได้ปะ แค่สู้อ่ะดิวกูขอแค่เนี้ย
ขึ้นน้ำหน่อยดิวขึ้นน้ำหน่อย
ดิวต้องที่หนึ่งดิโอ้โหไอ้เหี้ยรู้สึกผิดหวังมากๆแบบโอ้โหอะไรวะ
นี่
มึงปลุกเล้าอะไรขนาดนั้น
Time to farm
โอ้โหเดี๋ยวจอนไอ้เหี้ยจอนชาวไร่ของแท้อยู่ที่นี่แล้วไอ้สัส
Time to farm
เฮ้ยจะเข้า battle royale แล้วนะ ตกลงกฎกติกากันยัง
พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็จะเข้าแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ไม่คุยกันก่อนเหรอหรือค่อยไปคุยกันทีหลัง
ตกลงเลย
เออ
คุยไปทำงานไปก็ได้กูเป็นคนแบบฉันทำงาน
เข้าเข้า Battle Royale เนี่ย ขั้นแรกคือพวกมึงต้องเอาของทุกอย่างในตัวออกยกเว้นชุดที่มึงต้องการจะใช้ป้องกันตัวกระดาบ
ชุด
เราใส่ชุดได้ใช่ป่ะตกลง
อ้าว
ฮะ
อ้าวไอ้สัตว์กูอ้าวเลย
ก็ เนี่ยจังหวะเนี้ยคือพวกมึงอ่ะ กูให้เวลามึงเอาชีวิตรอดและให้พวกมึงอะหาของมาปกป้องตัวมึงเองพวกมึงจะ
ไปอะไรเฮีย
อ๋อแต่อาวุธอนุโลมแค่ดาบไม้ถูกไหมที่คุยกันไว้
ทำอะไรก็ได้ ใช่อาวุธแค่ดาบไม้แต่ชุดมึงจะเอาอะไรมึงต้องฟาร์มเอาเองใครใจดีใครอะไรแบ่งปันอันนี้ก็เรื่องของพวกมึง
โอเคเราจะมีการติดหนี้กันเกิดขึ้นแน่ๆขาย
ไปละ
เอาแล้ว
iron ครับชัด
พี่กายใจดีปะ
เอาแล้วไอ้สัตว์ใครทำงานบ้านอะไรเรื่องของมึงแล้วไม่สนใจแล้วไปแล้ว
ไป
ลงเหมือง
กูออกไปหาเหมืองอะไรสัตว์
Let's go แป๊บนึง
เนี่ยพวกมึงก็มึงคิดดู7 คืนเนี่ยป่านเนี้ยมึงต้องลนดันแล้วป่านเนี้ยมึงต้องมีชุดเกือบเพชรไปแล้ว
ใช่กูถึงบอกไงพวกที่ไม่ทำอะไรเลยมันต้องมีบทลงโทษด้วยการแพ้ battle royale แบบไร้ทางสู้
เกือบเพชรเลยเหรอวะลุงถามจริงเกือบเพชรเลยเหรอวะ
ก็มึงขุดกันลึกเดี๋ยวมึงก็เจอเพชรอะ
มึงรู้ไหมว่าเพชรปัญหายากขนาดไหนอะ
เฮ้ยเจนแมปอันนี้มันน่าจะง่ายอยู่มั้ง
นั่นน่ะดิลุง ไม่รู้เลยใช่ไหมกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเออ
เฮ้ยของกู iron 11อันอยู่ในเตาใครขโมยกูตีไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์มีระแวงกันอ่ะ
มีระแวง
ไม่ได้หรอกมันเป็นคือ
ตอนแรก ตอนแรกก็แชร์กันอะ
ตอนแรกก็ร่วมมือกันนะ
เออ
ตอนแรกก็เหมือนจะแบบสมานฉันท์นะ
หมดแล้ว
พอแบบ
มิตรภาพอ่ะพอ battle royale มาไอ้สัตว์มึงเป็นใครวะควย
เออช่วงเวลาคืนวันที่6เนี่ยพวกมึงจะเห็นแก่ตัวเนี่ยก็เรื่องของพวกมึงพวกมึงจะแบบว่าเฮ้ย Battle Royale กูไม่ชนะ
ก็เนี่ยกฎอย่างเงี้ยเพราะแอดมินเป็นคนตั้งก็คิดดูอยากให้คนอื่นเหี้ยเหมือนตัวเองขนาดไหนถึงตั้งกฎอย่างนี้โคตรเหี้ย
กูต้องพยายามหาค่า
เฮ้ยแล้วของกินอะไรตอนสู้กันใช้ได้ปะ
เลยอ่ะ ไม่ได้
ของกินไม่ได้เข้าไปต้องให้
ของกินเติมให้เลือดเต็มก่อนเข้าไปเลยดิ
เออ เติมให้เลือดเต็ม
คือเอางี้ตอนเข้าไปก็แค่ใส่แค่ชุดกับดาบไม้ทั้งตัวมีแค่นั้น
อ่าใช่
ถูกต้องนะครับ
แล้วก็ใครจะเลือดไม่เต็มก็ถือว่าไม่รักษาสิทธิ์ตัวเองแล้วกัน
อืมไม่
อ่าฮะ
ตามนั้น
ถ้าเกิดเลือดไม่เต็มก็ไม่รักษาสิทธิ์ตัวเองอันนี้ช่วยไม่ได้
โอเค
ตกลงใครเป็นแอดมินวะกูกับปิ้นเป็นหรือไอ้เฮียลุงเป็นรู้สึกกูกับปิ้นนี่แบบออก
เศร้าเรื่องมันเศร้า
คำสั่งบ่อยกว่าลุงอีกอีสัตว์
กูเป็นคนชิวๆไม่ใช่เดี๋ยวพอถึง Battle Royale กูค่อยดูความสนุกแค่นั้น
เหมือนมึงเหวออะ
<laughs>
อ่า
ลุงเป็นแอดมินที่แบบเออเอาดิ
เออเอาดิ
เออเอาดิเอออะไรเงี้ย
สวัสดีครับ
โคตรเท่
อืม
เสียงดัง
ตอนเนี้ย ไปละ
ปีหน้าเหมือนฮานิเลยอะเมื่อกี้ตอนลุกขึ้นมา
ฮานิ
อันนี้
ฮานิคือ
ฮานินี่เป็นคนใต้
นักร้องเกาหลีแต่ว่า
ไม่เป็นขนมเป็นขนมข้าวเกรียบ
ผู้หญิงดิ
อันน่ะ
นั่นฮานามิ
อัน
อ๋อ
แม่งออมถามฮานิคือผู้ชายเหรอแบบโอเค
ไม่ฮานิเป็นคนใต้นี่
เป็นคนใต้นี่คนใต้แรงบ่อืม
เออ
อืม
พอละขี้เกียจเล่น
เอ้ย ได้เหล็กกูเสร็จแล้ว พร้อมก่อนไอ้สัตว์
โหแล้วแม่งคืนนี้ลงไปลึกไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวกลับไม่ทันโดนบวกอีก
กลับบ้านมาแบบยาจก
อืม
ไอ้เฮียนี่ก็เที่ยงแล้วไอ้สัตว์ลงดันเดิมก็ได้วะ
กลับไม่ทันช่วงเวลา battle royale นี่จะเกิดขึ้นก็คือคืนก็คือตอนกลางคืนน่ะแหละ พระอาทิตย์เอ้ยพระจันทร์ตรงหัวก็ฟาดเลย
ก็คิดเอาว่าเนี่ยของครบแล้วให้ดิวดูตัวกูดิวหันมามองพี่
เฮ้ยอย่างนี้แล้วถ้าเกิดพระจันทร์ตรงหัวปุ๊บแล้วจะลากคน
ปีนของตกตรงนี้ไม่เก็บเหรอวะ
ของอยู่ใกล้ๆก็พวกมึงมายืน standby รอไง
อ้าวเจอเหรอ
เออ
อ๋อ
ไหนไหนอยู่ไหน
พอพระจันทร์ตรงหัวก็กูจะเปิดประตูให้พวกมึงเข้าไปข้างใน
อยู่ อยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ตรงบ้านแม่มดอ่ะ
อ่าฮะ
อ๋อทำประตูไว้ด้วยเหรอ
อ๋อโอเคโอเคเดินหาตั้งนาน
เออ
เปิดประตูหรือพิมพ์ slash warp ตามจริง
ก็พวกมึงกูมีลานให้พวกมึงมายืนรอหน้าทางเข้า
อ๋อเย็ดเคดูเป็นการเป็นงานว่ะแอดมินเขาเริ่มทำงานแล้วฮะทุกคนฮะ
เฮ้ย คือแบบว่าอยากจะลงไปหาเพื่อนๆที่อยู่ข้างล่างแล้วแบบไปไม่เปา
มาดิ
ก็เลยต้องขุดตรงมาอย่างนี้
อะไรนะ
กูขุดตรงมาแล้วเนี่ย
ไหนอะอยู่ไหนอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงปีนเก็บของอยู่ มาบ้านแม่มดยัง
ไอซีอยู่ไหนอะ
เนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย
อ๋อเห็นละเห็นละ
อยู่นู้นอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่ตรงนี้ฝั่งนู้น
ไหน ซีมันลงมาข้างล่างเหรอวะหรือไง
เออ นี่ไงกำลังเนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย
ฮะเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ฝั่งไหนอะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
วะรูไหนวะ
รอรับเลยเนี่ย
เอ๊ะรูไหนวะไปไหนวะ
เอ๊ะ
นี่รูนี้ไม่ใช่เหรอ
ซีมึงรู้ไหนเนี่ย
เดี๋ยวนี่มันที่ไหนเนี่ย
ใช่เหรอ
นี่มันบ้านเราใช่ไหม
เออรูนี้ไม่ใช่เหรอก็ที่ระเบิดไม่ใช่เหรอ
ใช่นี่ก็คือบ้านเราไง
อ้าวกูขุดกลับมาบ้านแล้วเนี่ย
เอ้ามึงขุดจากไหนมาไหนเนี่ย
แล้วของไปไหนอะ
ขุดจากในดันลงมา
ของน่าจะหายแล้วมั้ง
ไอ้สัส
ถังน้ำใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยจะขำแต่ก็จะจามสัตว์เอ้ย
กาม
น่าจะรูนี้แหละเมื่อกี้วิ่งแบบผ่านมาทางนี้
เฮ้ยแล้วอย่างนี้จอนก็ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย
ก็พวกเรา
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ก็ต้องแบ่ง
ตอนนี้ปินก็ไม่มี
ไม่เป็นไร
ปันจรดิ
อะไรเหมือนกัน
แล้วจอนก็จะเป็นผู้ชนะ
อ้าวจอน
ไม่
ที่ไม่มีดาบ
บอกไอ้สัตว์รู้จักเปล่าเพลงดาบหมัดเมาอ่ะคุย นี่ขนาดกูเมานะกูต่อให้พวกมึงก่อนเลยจอนบอก
<laughs>
เอสเค
ไม่เป็นไรจอนเดี๋ยวถ้าพี่หาได้พี่จะแบ่งจอนนะ
มันเป็นคำพูดสวยหรูเว้ยเรียกคะแนนคนดูคลิปเข้าใจปะให้ทีมพี่ซีกัน
ไม่เว้ยจริงๆก็จอนมันเป็นคนหาเลี้ยงพวกเรา
หาเลี้ยง <laughs> เนี่ยเหมือน
เออ
เดี๋ยว
พวกกูเป็นลูกเลี้ยงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอทางลงอีกแล้ว
เฮ้ยไหน ไปด้วยไปด้วย
ไม่ไม่ไม่ถ้ามึงจะลงกูไม่ลงมึงลงมาก่อน
เอาได้
เดี๋ยวมึงตีกู
ไปด้วยไหนวะ
นะ กูอยู่กับดิวนะเออเห็นปะ
นี่เหรออุ้ยอุ้ย มึงสูงสูงมากเลยสิ
เออไม่กล้าลงอ่ะ
มีเสียง skeleton ด้วยเว้ย
ไม่ลงเนาะ
ลงลงต้องลง
อาจจะลงก็ลงไป เดี๋ยวตามไป
ไปด้วยกันดิเฮีย โอ้ยแมงมุมมารอกูเลยอะไอสัตว์เอ้ย
เอ้ยลงได้แล้วเนี่ย
กูกลัวอ้าวไอสัตว์เปิดก่อนเลยเหรอ
เออเปิดก่อนได้เปรียบ ไง
แค่เขาดาบเหล็กด้วยเอ้ยเห็ดเต็มเลย นึกว่าเล่นมาริโออยู่ไอสัตว์ อุ้ย skeleton มึงเอาบ่
หุยหุยกูมาช่วยแล้วกูช่วยแล้ว
เอาอยู่บ่เดี๋ยวไอสัตว์ยิงซะกูไม่ได้เข้าใกล้
อี มีอีกตัวหนึ่งเหรอวะ
ไอสัตว์นี่เจอ iron
อู้หูตรงนี้ก็มา
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
อยู่ข้างล่างเลยอะ ถ่านเพียบ iron เต็มเลย
เฮ้ยถึงลาวาเลยว่ะ
เออดันนี้ลึกแล้วอ่ะ อุ้ยอีสัตว์ธนูแบบวิ่งมาปักที่หัวมึงเอาอยู่บ่ มึงสิเอาอยู่บ่
อ้าว airdrop
ไม่กล้าขุดลงไปตรงนั้นน่ะกลัวไหลไปลงลาวา
เห็นลาวาแล้วก็นึกถึงคลิปแรกนะครับ
<laughs>
มีความหลังเหรอพี่
Throwback throwback แต่เอ้ย มันแบบภาพมัน flashback เข้ามาเลย เฮ้ยมาดูนี่ดิกูมีอะไรให้ดูเย็ดแค่วิ่งไปด้วยความเบิกบาน
ตื่นเต้น
เพื่อนต้องเอาอะไรดีๆให้ดูแน่เลยสรุปตุ่มต่อมหายกูเนี่ย หายไปเลยไอ้สัตว์ เห็นนะเราลงกันมาจากทางไหนวะซี
ไม่รู้อ่ะ
โอเคจำเจอแล้วเจอแล้ว
เออ
เนี่ยปิ้นลงมาดิเดี๋ยวทำทางขึ้นก่อน
ทำทางกลับให้ด้วยนะ
เฮ้ยไอ้สัสใจเย็น
ไอ้เหี้ยตกใจเหี้ยอะไรกูจะทำทางขึ้น ไอ้เหี้ยปิ้นแม่งมือไวสัตว์อะเอาง่ายๆว่ามันวิ่งมาใช่ป่ะแล้วกูตีบล็อกหน้ามันหนึ่งช่องแม่งเลี้ยวกลับเลย เหี้ย เหี้ยประสาทตอบรับดีเยี่ยมมาก
ปลอดภัยไว้ก่อนดิวะ
ตีให้หมดเลยตรงเนี้ย อ้าวสัตว์ตังเป้งเลยนี่
เจอแต่ถ่าน
ได้ยัง
ได้ละขึ้นได้ละ
โอเค เหล็กเยอะอยู่ด้านนี้ไอ้ค้างคาวไอ้สัตว์มึงเอาอยู่บ่เอาอยู่บ่มึงเอาอยู่บ่ ฮะ มึงจะเอาเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้
ตีเจออะไร
เกือบตกแล้วว่ะ
แม่เกือบไปแล้วฮะ
เต็งว่ะไม่ตกวะ
ไอ้เหี้ยเพื่อนๆแบบไม่ดีใจหน่อยเหรอเพื่อนรอดนะไอ้สัตว์
ทำไมทำไมเกือบอ่ะพี่
โคตรเจ๋ง ไปเฮียสเกล
เฮ้ย ทะลุไปไหนอีกเนี่ยเฮ้ยข้างล่างมีเหล็กอีกโอ้โหไอ้สัตว์
แล้วทำไมฝั่งนี้มันไม่เจอเฮียอะไรเลยวะ
กูเจอเหล็กแบบหลายกองมากๆแบบ10กอง7 8 8กองดวงใหญ่ๆอ้าว นี่เป็นไร
เฮ้ยถ้าเจอ diamond นี่
โคตรโกงอ่ะ
เจอแล้ว
มันจะขึ้น achievement
เจอแล้ว
อ้าวชิบหาย
แต่เจอเม็ดนึงอ่ะ
เจอเหรอ
เฮ้ย2 เม็ดว่ะ2
เหลือเม็ดเดียว
เม็ด2เม็ด
เฮ้ยชิบหายเจอ spawn monster เว้ย
โอ้โหไม่ใช่สอง โอ้โห
ปิ้นเจอ spawn
เออแป๊บนึงไอ้สัตว์กูตี creeper อยู่
เนี่ย มันใช่ปะวะที่มันเป็นใยแมงมุมแล้วก็เป็นพวกรั้วไม้ใช่ไหม
ไม่อัน
ใช่
อ๋อ
นั้นเป็นดัน
นั่นเป็นดัน แต่
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
มันมีแมงมุมพิษอยู่
เฮ้ยทฤษฎีน้องแม็กใช้ได้ว่ะ
ไอ้ที่
อีกสองมา
ขุดช่องอะนะ
ที่ ไม่ที่แบบเจอลาวาที่ไหนมีลาวาที่นั่นจะมี diamond อยู่อะ
ใช่ถูก
เนี่ยได้มา4 เม็ด
จากพี่แม็กมานคราฟเหรอ
แยกมันครับ
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยจำได้ป่ะไอ้สูตรหา diamond ที่เราเคยใช้กันอ่ะเป็นที่ขุดออกข้างอ่ะจำได้ไหมที่ไปที่ชั้น13อ่ะแล้วขุดออกข้างไปกิจ
เออชั้น 12 13อ่ะอันนั้นก็มี
ขุดออกข้างไปเรื่อยๆโหแบบกูเจอกันเป็นฟาร์มเลยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ตาม The Voice อ่ะ
เชี่ยอยากลงไปหาตรงนั้นจังเลยแต่แบบ
นึกไม่ออกเลยว่ามันทำอะไรได้ นึกไม่ออกว่ามันแบบต้องขุดยังไงจำไม่ได้เธอ
กลัวตก
ไม่เพื่อนมันพูดเรื่องทฤษฎีกันเดี๋ยวนะกูมาจากทางไหนวะไอชิบหาย ฉันลืมทางที่ฉันเดินมา
ตอนนี้มืดแล้วนะ
เอาจริงเหรอ
เฮ้ยกลับบ้าน
แล้วมึงเตรียมตัว
ชิบหายแล้วแล้วกลับไงเนี่ยอุ้ย
นั่นดีกลับไงวะเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกกูว่าเชี่ยเชี่ยเชี่ยเหมือนกันแหละ
อ๋อเมื่อกี้ลงมานี่ไงเจอแล้ว
เชี่ยเสียงระเบิดใกล้ๆกูเลย
อึบอึบอึบ
อ๋อซีกูเห็นแล้วลาวา
เฮ้ย ตรงนั้นใครอ่ะกายเราด้วย
กลับทางไหนวะมึง
อ้าว กูก็นึกว่ามึงรู้ทาง
นี่ จำได้
กลับไหมวะ
เย่
ไอ้ปิ้นน่ะรอปิ้นก่อน
เปียนอยู่ไหน
นี่ไงปิ้นทางนี้
อยู่ทางโถง อะ
เอ
stick together มากเลยอ่ะเป็นอะไรที่แบบเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นแล้วไอ้สัตว์
<laughs>
เดี๋ยวตีกันยับแล้วทุกคนคือชุดขาวบุรุษชุดขาว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย
แล้วน้องดิวมึงเป็นเหี้ยอะไรวะกูถามจริงมึงมักน้อยแล้วมึงขุดแต่ cobblestone เนี่ย มึงดูไม่ใฝ่อะไรเลยอ่ะ
อาวุธนี่ต้องเป็นดาบไม้ใช่ไหม
อาวุธต้องดาบไม้เท่านั้น
อ๋อแต่ชุดอะไรก็ได้
ดอกไม้ออลลี่
แต่ชุดอะไรก็ได้ใช่ชุด
อ๋อ
ตามแต่จะหาเจอไอสัตว์มึงพูดอย่างนี้กูรู้สึกกลัวหมวก diamond เหลือเกิน
ไม่
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
มันไม่พอไงมันมีแค่4 เม็ด
4 เม็ดมันทำอะไรได้วะ
อ้าว
ได้รองเท้า
รองเท้า
เศร้าเนี่ย ถ้ามี 5 เม็ดเนี่ยได้หมวกเว้ย
เจ้าเนี้ย ใช่ไหม
เออ
กูเผา diamond ก่อน diamond กูเอ้ยไม่ใช่ diamond พูดผิด
แต่
เท่ไดมอนด์ว่ะ
ไม่อยากเอา diamond ไปทำชุดเลยอะ
ไม่ค่อยคุ้มกูว่า
เออเอาไงดีวะเสียดายอะ
ทำเป็นที่ขุดดีกว่าพี่
แต่แบบกูกลัวตาย
บ้าเอาจริงๆตอนนัว เกาะไม่ค่อยช่วยเฮียอะไรหรอก
เฮ้ย
ไม่รู้จะโดนใครตีมั่งเลยไอสัตว์
ช่วยนะเว้ย
เพราะต่อให้มึงเล็งมึงรุมมันแค่ไหน area ไม่ได้แบบกว้างพอที่จะทำให้มึงแบบมานั่งสะบัดดาบกว้างๆกันได้คลิกนัวล้วนๆ
อืม
กูมี iron 22ขายต่อ50ทู
อือหือ เฮ้ย
50ทูเลยเหรอวะ
50ทู
50ตัว
เอ้ยไอ้ดิว
เหี้ยไอ้เหี้ยดิวดีว่ะ
เอ้ย
เดี๋ยว
ดิว
กูขายออกแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยกาย
อะ
เนื้อที่กูให้ไป11ชิ้น มา
เฮ้ยกูไม่ได้เอามาทั้งหมด
เฮ้ย
ขอเป็นเหล็กสักอันหนึ่งแล้วกัน
ได้เอาไปดิ
เอ๊ะ มันพอป่าวะเดี๋ยวกูดูก่อน
ไอ้เหี้ยกูกินไป3ชิ้นที่เหลือก็ ปล่อยเซอร์
เฮ้ยเหี้ยขาด2
เอาไปดิเอาไปดิ
เอ้ยเพื่อนรัก
เหมือนกูให้มันมาฆ่ากูอะนึกออกปะ แบบมันเอาไปแล้วมันก็มาตบกูอยู่ดีไอ้เหี้ย
นึกไม่ออก
ปินแม่งชุดเต็มแล้วอะเหลือแต่หมวก
คนควยควย
ใครบอกเหลือแต่หมวกใครบอกเหลือแต่หมวกวะ
เอ๊ะ กูเหลือรองเท้าแป๊บนึง
มึงเตรียมใส่อยู่ใช่ไหม
เออ ใครบอกเหลือแต่หมวกครบหมดแล้ว
เดี๋ยวแค่
ยังโหด อ่ะกูครบหมดแล้วเหมือนกันแล้ว skin กูก็ขาวไอ้สัตว์มองไม่ออกเลยเนี่ย ดิวพี่มีรองเท้ามาให้ ของตกทอดจากไอซีสัตว์รองเท้าหนัง
แล้วต้องเอาของมาเก็บใช่ป่ะ
เออ
ไปสร้างคลังแยกแต่ละคนเลยดิ
แล้ว เฮ้ยแล้ว เราจะรู้ได้ไงว่าแบบใครเก็บของครบหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แยกดีจ้ะ
ไม่ก็ถ้าสมมุติตายแล้วของตกก็คือหายไปเลยไง
อ๋อ
อืม
สร้างกล่องงั้นเถอะ <laughs> สร้างกล่องเลยง่ายดิ
ใช่สร้างกล่องดีสุด
ก็เอากล่องวางไว้ว่าของใครของใคร
กูวางชั้นล่างกับดิวแน่นอนดิววางชั้นล่างป่ะกล่อง เงียบทำเหี้ยอะไรคุย
ไม่พี่
ไม้ไม่พออ่ะ บินมีไม้ปะ
มี
ขอหน่อย
กล่องกูอยู่ใต้กระจกนะกล่องของกูคนเดียว
อันนั้นโยนให้อยู่
โอเคขอบคุณครับ อ่ะปิ้น
ฮะ
เอ้ยไม่ต้องดีกว่าเดี๋ยวต้องทำดาบไม้ด้วยดีกว่า
เฮ้ยเย็ดแม่มึงซอมบี้ตกใจหมดเลยนะเนี่ยนะหืม
อ่ะปิ้นอ่ะดาบไป
เป็นไรปวดท้องเหรอ
ไอ้กายอยู่ไหนวะ
เอออ้วกเปล่าเดี๋ยวลูบท้องให้อยู่ข้างล่างไง
ไหนวะ กูจะลง
ฐานของกูกับดิว
ไปเอา
มึง ลงจากบ้านมึงมาเลยอ่ะเออ
จะลงไปเอาเหล็ก เคมันขาวทั้งตัวเลยวะ
เอากี่อัน เอากี่อันครับพี่
สองงานครับ
กูเก็บของไว้ไอ้นี่นะชั้นล่างนะชั้นสอง
เอ
แบงแบงแบง
เมีกางเกงใส่แล้ว
อ้าวอีสัตว์ อ้าวผิดด้าน
จอน จอนมากางเกงพี่ให้กางเกง
ฟาก ทำไมมันไม่ติดข้างบน
เฮ้ย
เศร้าอ่ะ
ใกล้หมดคืนยังวะ
ยังตอนนี้อยู่กลางดึก
อ้าวอีเหี้ยหล่นอีกหล่นตุ๊บหล่นตุ๊บ ทำไมหล่นมันหนักเหรอ
ไอจอนอยู่ไหนวะเนี่ย จอนอยู่นู่นจอนแม่งแบบ
ดิวเป็นควยอะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอที่ว่า battle royale นี่คือใครตายคนแรกก็โดนบวกเหรอหรือยังไง
อ่ะงงใช่ไหมมึงงงใช่ไหม
เออ
ไม่โดน
ไม่ใช่ คนตายไม่โดนแต่คนรอดได้ลบเฉยๆ
เออ เออ
อ๋อจอนอะ ไอฟินลูปจะเอากางเกงให้จอน
ตอนแรกแม่ง ช่างใจแล้วว่ามันจะให้จอนดีไหมไอสัตว์
ไม่จะให้อยู่แล้วฟินลูปจะเอาให้จอน จอนนะ อ่ะพี่รู้ว่าจอนไม่มีเวลาเอาดาบไปด้วยอะ
เคคนดีดีไอสัตว์
Time to strike
เดี๋ยวนี้มึงจะทำลานบูชายันญาติมึงเหรอไอสัตว์กูถามจริง อย่างกว้างอ่ะชั้นใต้ดินเนี่ยไอ้เหี้ยมึงทำสระว่ายน้ำไหมปิ้นข้างล่างเนี่ยมา
ให้ปิ้นคืออะไรวะเกี่ยวกับกูวะ
กูถามมึงไง
อ๋อ
อ้าวงงเลยวะเนี่ย
ขอโทษ
ปิ้น
โทษครับ
ตรงนี้กล่องมึงเหรอ
อะไร ของกูใช่ของกู
แล้วกู อยู่แถวๆกับปิ้นดีกว่า
บล็อกปิ้นแหมไอสัตว์
ปิ้นไปทำอะไรมาทำไมโดนบล็อกวะ
อย่างฮาอันเนี้ยกูซื้อได้ป่ะแบบเนี้ยเล่นที่ไหนอยู่
<laughs> นี่
เรื่นจะขึ้นมาค้าข้างบนทำไมวะเนี่ย
เอ
ฟินเดินผ่านพี่นี่ฟินต้องการอะไรวะ
พี่ถือดาบเดินผ่านผมพี่จะขู่
เอ้ยไอซีมึงจะ
หึ
อะไรผมวะเนี่ย
แปะกล่องข้างๆกูเหรอเดี๋ยวกล่องมารวมกันนะเว้ย
ยังไม่ได้แปะเลย
บอกไว้ก่อนนะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยกูกำลังเลงอยู่จะวางไหนดี เอาฝั่ง
เล็งนาน
ไหนดีวะฝั่งนี้แล้วกัน
คืนไหนแล้วเนี่ยใครดูเวลา
เช้าแล้วเช้า
ตอนนี้เช้า
มั่ง
แล้ว
7วันที่ 7แล้ว
เช้าวันที่7ใช่ป่ะ
อ่ะเข้าวันที่7แล้ว
ไอสัตว์ทุกคนเตรียมตัวครับ
เอ
ไปเก็บของก่อน
All that's left is a window to my soul. Come and get it.